สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่ ขอเสนอผู้ได้รับรางวัลระดับชาติ ระดับภูมิภาค และระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติในงานวันครูครั้งที่ หกสิบหก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดอุบลราชธานี ผู้ได้รับรางวัลระดับชาติ นายวันชัยราชวงศ์ ครูโรงเรียนบ้านแฮหนามแท่ง รางวัลครูดีในดวงใจ ระดับสพฐ ครั้งที่ สิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวกาญจนามหาลี ครูโรงเรียนบ้านนาเรือง รางวัลผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา เพื่อรับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางออนอนงดุมนิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำขา รางวัลเชิดชูเกียรติพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนนักศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ รางวัลเสมาพิทักษ์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับกระทรวงศึกษาธิการ ผู้ได้รับรางวัลระดับภูมิภาค รางวัลโอเบกอาวอร์ด ครั้งที่ สิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่ รางวัลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายอดเยี่ยม ด้านวิชาการ และด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน นางสาวชยาพัฒน์ประเสริฐวงศา ครูโรงเรียนบ้านโนนบอนคำลาประชานุเคราะห์ รางวัล ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กลุ่มวิชาเทคโนโลยีด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลชนะเลิศอันดับที่สอง เหรียญทอง นายวันชัยราชวงศ์ ครูโรงเรียนบ้านแฮหนามแท่ง รางวัล ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กิจกรรมนักเรียน ด้านบริหารจัดการ นางสาววิลาสินีสิริรัตน์ ครูโรงเรียนชุมชนบ้านนาเยีย รางวัล ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กิจกรรมนักเรียน ด้านบริหารจัดการ นางนพวรรณอัตราช ครูโรงเรียนบ้านนาจาร รางวัล ครูผู้สอนยอดเยี่ยม Active Teacher ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลเหรียญทอง นางสาวปิยทัน เบญจเทพรัศมี ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ รางวัล ศึกษานิเทศยอดเยี่ยม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ด้านวิชาการ โรงเรียนบ้านโคกสว่าง รางวัล สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทประถมศึกษาขนาดใหญ่ ด้านบริหารจัดการ นางสาววันเพ็ญเจริญราช ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนงาม รางวัล ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้านบริหารจัดการ นายสุบรรณคับพวง ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านนาเยีย รางวัล ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ด้านบริหารจัดการ นางสาวประคองสทาสุ ครูโรงเรียนบ้านแก้งยาง รางวัล ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา ด้านบริหารจัดการ นางสาวปาริฉัตรพรสุวรรณ ครูโรงเรียนบ้านห้วยขยุง ครุพาณิชย์วิทยาคาร รางวัล ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา บูรณาการด้านบริหารจัดการ นางสาวอริสราชัดเจน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแก้งยาง รางวัล ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน นางสายทองกัญญาพันธ์ ครูโรงเรียนบ้านโคกสว่าง รางวัล ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน นายพเยาสายบุตร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพึ่งโดม รางวัล ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับประถมศึกษา ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน นางสาวกาญจนามหาลี ครูโรงเรียนบ้านนาเรือง รางวัล ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ ด้านบริหารจัดการ นางสาวสุนิตาโตนัน พนักงานราชการโรงเรียนบ้านหนองกระบือ รางวัล ลูกจ้างยอดเยี่ยมในสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา รางวัลเหรียญเงิน โรงเรียนบ้านโพนงาม รางวัลสถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ระดับประถมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน นายนินาถพลเดช ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกระบือ รางวัล ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ระดับปฐมวัย ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน นางสาวพัชราพรมุ่งศิลป์ ครูโรงเรียนชุมชนบ้านนาเยีย รางวัล ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับก่อนประถมศึกษา ด้านบริหารจัดการ รางวัลอื่นๆ โรงเรียนบ้านค้อน้อย รางวัลการประกวดระเบียบวินัยลูกเสือเนตรนารี ระดับประเทศ ประเภท เนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ รางวัลชมเชย ระดับสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลการคัดเลือกผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานลูกเสือแห่งชาติ ประเภทผู้บริหาร นางอนงนิต จันมณี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านค้อน้อย นายธนิชชาติ ทองมงคล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสะสมิง นางออนอนง ดุมนิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำขา ประเภทผู้สอน นายสัญญางามดี ครูโรงเรียนบ้านสว่าง สว่างวิทยาคาร ว่าที่ร้อยตรีเกียรติศักดิ์รัฐิรม ครูโรงเรียนชุมชนบ้านกุดเป่ง นายยุทธการควรนาม ครูโรงเรียนบ้านสะดอกเกต นางสุภานีสิงห์ที ครูโรงเรียนบ้านคูเมืองอ่อนอนุเคราะห์ นายสมนึกน้อมสูงเนิน ครูโรงเรียนบ้านขัวไม้แก่นมหิดลอนุสรณ์สาม ประเภทผู้สนับสนุน นายประสิทธิ์ สาริบูรณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัว นายวีรพลโทบุตรดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาแก รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและครู เพื่อรับรางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสี่ โรงเรียนบ้านวังคกอุบมง รางวัลประเภทโรงเรียนระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่ รางวัลประเภทสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเกียรติบัตรระดับทองลำดับที่สอง นางสาววิภาดาสุขใส ครูโรงเรียนชุมชนบ้านนาเยีย รางวัลครูผู้สอนระดับชั้นปฐมวัย เกียรติบัตรระดับทอง ลำดับที่สาม นางสาวรัตนพรโมราชาติ ครูโรงเรียนบ้านสร้างแก้ว รางวัลชนะเลิศระดับทอง ประเภทครู ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม นายณัฐวัฒน์คำถาวร ครูโรงเรียนบ้านโคกสมบูรณ์ รางวัลชนะเลิศระดับทอง ประเภทครู ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โรงเรียนบ้านคำขวาง รางวัลการประเมินนักเรียนและสถานศึกษา เพื่อรับพระราชทานระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับจังหวัดประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง โรงเรียนบ้านพึ่งโดม รางวัลโครงการโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับจังหวัด ลำดับที่สอง นางธนิสรา แสนจริง ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ รางวัลชมเชยระดับภูมิภาค กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ผู้รับผิดชอบโครงการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุจริต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุบรรณ คับพวง ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านนาเยีย รางวัลชมเชยระดับภูมิภาค กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ผู้บริหาร โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวกิรินภาหนูอิน ครูโรงเรียนบ้านบกมั่นสามัคคีพิทยาคาร รางวัลชนะเลิศ รูปแบบแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการพัฒนาเด็กปฐมวัย ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสี่